ห้าปีสิบปีแล้วนะตลอดที่ได้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ใช่ ใช่เขาอยู่ที่ประจำ
ก็คือนนท์
มาตั้งแต่หลังโควิดที่ยังเป็นออนไลน์อ่ะ
ใช่อ่าใช่
อ๋อ
ซึ่งโควิดกี่ปีมาแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
เออหกหกเจ็ดปีมาแล้ว
แต่ว่านนท์หล่อขึ้นทุกปีเลยอ่ะ
สาธุครับ
เออ
สาธุครับ
ปีออกเจ็ดปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับการเขาน์ดาวน์ที่ centralwErld สำหรับนนท์
เออผมเหรอตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ที่ได้เข้าดาวกับทาง centralwOrld นะครับเออมีความสุขมากสนุก มากๆเลยตลอดการได้เดินทางมาอย่างหลายๆปีก่อนหน้านี้เราก็จะเป็นนนท์พี่อิง
อ่า
พีพีบิวกิ้นก็จะเป็น four headliner ใช่ไหมครับแล้วปีเราก็จะมีศิลปินอีกเยอะมากๆอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
คละกันเข้ามาซึ่ง
อ่า
ผมมารู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่าการการที่เราได้ทำงานอยู่บ่อยๆกับทางเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแปลว่าเขาก็วางใจเราประมาณหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงผมว่าผมโชคดีด้วยมั้งที่แฟนๆของทุกๆศิลปินอ่ะเขาสนุกกับเพลงของเราได้
ปีปีนี้โชว์แบบมีแดนแดนเซอร์แบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ เพราะว่าปีนี้ปีนี้คือเล่นที่นี่ที่เดียวเลย
อ่าอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
คือตั้งใจมาที่นี่
ครับ
เต็มเลย
ครับผม
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหมสำหรับตัวเองกับ
เปลี่ยนไปไหมสำหรับผมเหรอเออบรรยากาศของผู้คนก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่าก็จะไปในสู่ทางที่ดีอะผมว่า
เออ
เออเราเราก็จะเห็นแล้วว่าอย่างอย่างปีที่แล้วก็จะมีเอ่อ
เออ
inter fan เยอะมากๆ
เยอะมาก
ปีนี้ก็จะถัวเฉลี่ยกันได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจนะ
อ่า
เพราะว่าในฐานะของ
แต่ตั้งแต่
เพลงที่ไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษ หรือเป็นภาษาหลักของโลกอะแล้วการที่มีมีคนเข้ามาฟังเยอะๆที่เป็นนานาชาติสำหรับผม happy ครับแล้วก็รวมไปถึงแฟนชาวไทยด้วย ทุกคนก็เต็มที่มากๆกับทุกๆเพลงที่มันเกิดขึ้นตรงหน้า
ค่ะซึ่งแน่นอน recap ปีที่ผ่านมาหน่อยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ย
แต่นนทนนท์กับการทำงานเออ
ไม่มีไม่มีอุบัติเหตุ โชคดีมาก แล้วก็มีชีวิตได้อย่างแข็งแรงดีเยี่ยมเอ่อ โปรโมทคอนเสิร์ตผ่าน เอ สี่ ใบเดียวครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็น
ได้
สิ่งที่ในปีนี้ได้ทำ
เออ
เอ่อต้นทุนก็ประมาณ ห้า บาทไม่เกินอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เราเล่น Impact ไป สี่ รอบด้วยกัน
เออ
โซเอาแล้วก็อัลบั้มครับอัลบั้มแล้วก็เพลงครับเป็นปีที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆเยอะมากก็ที่ภาคหนังสืออะไรต่างๆเลย แล้วก็รู้สึกว่า happy มากครับ
และปีหน้าก็เป็นคอนเสิร์ตใหม่
แต่แต่ แต่
ปีหน้าจะพยายามทำคอนเสิร์ตที่เป็นเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่นี่แหละครับปล่อยปลายปีนี้
เออ แต่แต่มันเป็นภาพจำมากเลยนะกับคอนเสิร์ตในปีที่ผ่านมาความสุรุ่ยสุร่ายของนนท์ที่เอามาใส่ในคอนเสิร์ต
ก็มันเป็นตามธีมอะครับตามธีมแต่ละปีอะไรเงี้ย
เออ เออ
อย่างปีศูนย์สองเราก็จะติดเล่นหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อตัวผมรู้สึกว่าก็ไม่อยากให้ไปแบบยึดติดแค่เอาง่ายๆก็คือ
เออ เออ เออ
ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
เออ
เออมาดูคอนเสิร์ตก็มาแต่ตัวอะไรเงี้ย
เราคิดไหมว่าความสุรุ่ยสุร่ายของเราจะกลายเป็นมีมในคอนเสิร์ตเป็นมีมเยอะมากในโซเชียล
อ๋อมีเยอะมากก็จากช่วงนั้นที่ทำคอนเสิร์ตก็มีหลาย ๆ คนเอากระดาษไปเล่นเอามือถืออะไรไปเล่นเวลาแบบว่ามี
นี่เออ คือเล่นนะ
message อะไรที่อยากจะบอกอะไรไม่ว่าจะเป็นศิลปินก็ดีหรือว่าคนทั่วไปก็ดีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจแหละเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะแล้วก็ทุกคนก็ได้ทำตาม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เออผมก็รู้สึกสนุกขึ้นเพราะว่าเราได้เห็นสีสันของของการทำงานในวงการนี้ได้มากขึ้นจากเพื่อน
สำหรับปีหน้าของคุณ
ๆขอโทษครับ
คอนเสิร์ต
ปีหน้าของนนท์คอนเสิร์ตจะเป็นยังไงฮะ
ปีหน้าคอนเสิร์ตเหรอผมว่าผมน่าจะเน้นที่เพลงครับแล้วก็น่าจะลองตั้งชื่อได้เท่สักหนึ่งคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแจกแจกของยังไงคะ
ใช่
แจก
แจกของเหรอจริงๆเราพยายามให้ในสิ่งที่ไม่ได้เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ก็ต้องดูความพร้อมของหลายๆส่วนแต่ว่า
เออ
ไอคอนเสิร์ตปีหน้าเนี่ยผมอยากจะทำมันซีเรียสไปด้านของอัลบั้มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือน section ที่แยกออกมา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ปีหน้าคือผมเราจะได้เห็นอัลบั้มใหม่ของนนท์
อัลบั้มใหม่ครับใช่ก็ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับชื่อ
เออ
Mono Spectrum ครับอัลบั้มนี้เอ่อมีแขกรับเชิญเยอะมากๆเยอะมากๆแล้วก็
เชิญ เชิญ
เอ่อใช้เงินไปเยอะมากครับฝากไปด้วยครับ
ใช่เชิญทั้งวงการมา collab เลยไหมเนี่ย
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังใช่เยอะเยอะมากมีสิบยี่สิบชิ้นได้
อ่ะปังแน่นอน ปีต่อไปปังแน่นอน
ไม่หรอกก็ทำงานก็ไม่คาดหวังผลลัพธ์นะ
อ่า
แต่รู้สึกว่าเออชิ้นงานมันมันจะมันจะเดินทางไปได้ดีก็ก็อยู่ที่ผู้คน
ยังโฟกัสอยู่ที่งานเพลง งานแสดงมาเอารับบ้างไหมฮะ
งานแสดงเหรอครับก็ยังไม่ไม่มีไอเดียตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่าพี่ๆ
เขาติดต่อกัน
ติดต่อ
เอ่อ
ไปเยอะนะ
ติดต่อมา
เออ
แต่ตัวผมว่าตัวผมก็ยังยังคิวแค่เฉพาะคอนเสิร์ตมันก็เยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวผมก็รู้รู้รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ถนัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็เคยเล่นละครเวทีนะ
อ่า
ใช่ใช่ก็แปดสิบรอบครับตอนนั้นมันก็สนุกแต่ว่า มันมีมันมีศาสตร์ที่เราชอบก็คือด้านเพลงอะไรเงี้ยแต่พอเป็นแสดงจริงๆอ่ะเราก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหรอก
อ่ะส่วนไวรัลกับแฟนคลับก็ยังแน่นเหมือนเดิมความแฟนคลับ
ไวรัลเหรอ
อันนี้เอาจริงแฟนคลับแกล้งเราหรือเปล่าเวลาแบบเขาถ่ายคลิปเราอ่ะ
หมายถึงอะไร
แบบเวลา
คลิป
อ๋อ
เรา
ที่ไปเอาของเราเออ
ชอบอำชอบแกล้ง ก็อย่างนี้แหละก็ถ้าเขาไม่แกล้งผมผมก็แกล้งเขาอะ
แล้วใครชนะ
ใครชนะเหรอส่วนมากส่วนมากก็ไม่มีใครชนะหรอกครับการที่เราชนะกันเองนั่นแปลว่าเราแพ้ทั้งคู่ครับ
อ่า
ก็ยังรักได้เหมือนเดิม
ได้ได้ได้ก็เดินทางกันมายาวนานหลายปีมากครับก็เป็นอีกหนึ่งปีที่แบบ ได้โตไปกับพวกเขาได้เล่นได้หยอกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าเออมันมันดีมากเลย
อ่ะฝากแฟนๆติดตามแล้วก็อวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
วันปีใหม่หน่อย
ก็ปีใหม่นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีครับไม่รู้จะอวยพรอะไรเพราะว่าก็ยังไม่ได้ใช้อายุมาได้เยอะมากนักนะครับแล้วก็ถือศีลห้าข้อนะครับทุกคนนะครับเอาเป็นว่าขอให้ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ทำครับ ไม่พอครับแล้วก็หวังว่ามันจะสำเร็จครับซึ่งประกอบไปด้วยหลายปัจจัยนะครับภายนอกที่ไม่ใช่แค่การกระทำของเราเองแต่ว่าหวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีที่ทุกปัจจัยเหล่านี้เข้าข้าง
ปีใหม่ครับ
ผมว่า พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย โอเค โอเค พอเหอะเจ็บคอแล้วตะโกน ไม่สัมภาษณ์ที่เงียบๆอ่ะ
ใช่
เหมือนกัน
บอกไม่เงียบ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปร้องต่อเดี๋ยวเสียงไม่มี
อ่ะ
โอเค
ที่หลังบอกว่าตอนสัมภาษณ์ไม่ต้องร้องเพลง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเนยมาเอง
ครับ